มาดูรุ่นอ่าร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบสองร้อยสามสิบนะครับสองร้อยสามสิบนะครับมีซ้ายมือนะครับแต่ซ้ายมือนั้นมีโล่มีสร้างมีเจ็ดเจ็ดจานเด่นนะครับมีสุรชัยมีบอย มีเจ้ามิกนะครับมีสิงห์ลงกลึงและเจ้าฟุกนะครับมีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดคันนะครับเจ็ดแปดคันนะครับแปดคันไปแล้วครับออกตัวนะครับ เจ็ดเจ็ดคล้องเกี่ยวกันกับสร้างนะครับเกี่ยวกันกับสร้างนะ ไปแล้วครับดูใครมานำก่อนตอนนี้ดูใครนำก่อนนะครับตอนนี้ดูใครนำก่อน อ่ะ เห็นแวบๆนะครับคือเจ้าโล่นะครับโล่นำแล้วนะครับตอนนี้โล่นำได้สวยงามมากเลยออกตัวสวยงามนะครับนำได้สวยมากๆเลยนะครับนำได้สวยงามเลยครับโล่นะ ฉีกหนีไปแล้วครับมาแล้วครับรอบที่หนึ่งนะ มารอบที่หนึ่งครับ อ่ารอบที่หนึ่งครับโล่นำอยู่นะครับรอบที่หนึ่งครับ นำสวยงามทีนี้นะครับฉีกมาตามด้วยเจ้ามิกเจ้ามิกล้มนะครับเจ้ามิกล้มนะครับตามด้วยสุรชัย สุรชัยตามด้วยน่าจะเป็นเจ้าฟุกนะครับน่าจะเป็นเจ้าฟุกนะ ฟุกฉีกขึ้นมาควบร้อยสี่สิบเหมือนกันนะครับ เจ้ามิกก็ร้อยสี่สิบ นะครับเจ้าติ๊กนะ โล่นำสวยเลยครับฉีกเข้าวงในครับหนีเข้าวงในครับปิดในสวยงามสุรชัยพยายามขึ้นอยู่นะครับยังขึ้นไม่ทัน สุรชัยขึ้นไม่ทันครับตามด้วยเจ้า ตามด้วยอ่าน่าจะเป็นเจ้าฟุกนะครับเจ้าฟุกนะครับที่สามนะครับที่สาม โล่หนีมาแล้วครับโล่ฉีกหนีมาสวยเลยนะครับฉีกหนีมาสวย นะครับโดดชุดนี้สวยงามสไลด์เข้ามาเข้าวงในสวยครับไม่บะมานิดนึงนะปุ๊บตามด้วยสุรชัยครับสุรชัยไล่บี้อยู่ตอนนี้ตามด้วยเจ้า อ่าบอยนะครับน่าจะเป็นบอยนะครับน่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดขึ้นมาแล้วครับเจ็ดเจ็ดขึ้นมาแล้วจากลังท้ายนะครับไล่บี้เก็บมานะครับ ได้มาแล้วนะครับตามด้วยสร้างนะครับ โล่นำน่าจะเป็นรอบต่อเป็นรอบที่ สองนะครับต่อเป็นรอบที่สอง
สองว่าโก้งเนี่ย
อ่ะเป็นรอบที่สองดูครับรอบที่สองครับ โล่ยังนำอยู่นะครับในโล่ยังนำอยู่นะครับโล่ยังนำสวยงามอยู่นะครับรอบที่สองโดดชุดนี้สวยเลยครับโล่นะครับ ทิ้งกันนะครับโอ๊บอ่าเข้าสวยครับตามด้วยสุชัยตามด้วย เจ้าบอยนะครับเจ้าเจ้าบอยตามด้วยจันจันเด่นนะครับเจ็ดเจ็ดนะฉีกหนีไปก่อน นะครับ ไล่ชิงตำแหน่งที่หนึ่งกันอยู่ตอนนี้นะครับมันกันเลยทีเดียว <laughs> โล่ยังนำอยู่นะครับโล่ยังนำอยู่ปิดในสวยนะครับเข้าสไลด์เข้ามาสวยเลยครับโล่สไลด์เข้ามาสวยนะครับโดดหนี นะครับฉีกหนีไปก่อนนะครับ อ่า ตามด้วยใครเอ่ย โล่นำอยู่นะครับตอนนี้โล่ยังนำอยู่โดดครับโดดชุดนี้สวย ปุ๊บโดดเข้ามานะครับสไลด์นะครับ เข้าวงในแต่ว่าบานออกนิดนึงนะครับไม่เป็นไร สุรชัยพยายามบี้อีกนิดเดียวนะครับเกือบหลุดนะครับเกือบหลุดสุรชัยเข้ามาแล้ว สุรชัยขึ้นมาตามด้วยเจ้าบอยนะครับตามด้วยจันเด่นนะครับเจ็ดเจ็ดนะครับ ไล่บี้อยู่นะครับไล่กดดันตำแหน่งที่หนึ่งถึงสี่นะครับช่วงชิงตำแหน่งที่หนึ่งกันอยู่ ช่วงชิงตำแหน่งที่หนึ่งกันอยู่นะครับนี่คือกลุ่มหลังนะครับนี่คือกลุ่มหลังนะครับมีสิงห์ลงกึ่งมี รอบที่สาม โล่ยังนำอยู่นะครับรอบที่สามโล่นำอยู่ นะสุชัยขึ้นมาแล้วครับสุชัยขึ้นมาที่สองแล้วเจ็ดสิบเจ็ดขึ้นมาที่สามเมื่อกี้เจ็ดสิบเจ็ดพยายามเสียบวงในนะครับแต่ว่าโดนปิดสุชัยปิดไว้ก่อนพยายามสุชัยปิดอีกครับพยายามปิดอีกนะครับแต่โล่ฉีกหนีมาก่อนได้แล้วครับโล่ฉีกหนีมาก่อนสุชัยยังปิดอยู่เข้าวงในปุ๊บสุชัยปิดอยู่นะครับปิดอยู่ นะไม่ให้ขึ้นนะครับไม่ให้เจ็ดเจ็ดขึ้นนะนะครับสุชัยยังปิดอยู่แต่โล่ยังนำอยู่นะครับโล่ยังนำอยู่โล่ยังครองตำแหน่งที่หนึ่งอยู่นะครับ เป็นผู้นำจ่าฝูงอยู่นะครับนะโล่หนีอยู่ครับโล่ยังหนีอยู่นะครับ โล่ยังหนีอยู่นะครับน่าจะเป็นรอบที่สี่ผมจำไม่ได้เมื่อกี้รอบคู่ที่สามจำผิดนะครับรอบที่สี่ ขึ้นมาแล้วครับโล่ยังนำสวยนะครับโล่บานอยู่หนึ่งนะครับสุชัยขึ้นมา สุชัยขึ้นมานะครับอ่าปั๊บเจ็ดเจ็ดขึ้นมาที่สามนะครับตอนนี้เจ็ดเจ็ดขึ้นมาที่สามตามด้วยเจ้าฟุกนะครับรอบนี้น่าจะเป็นสุชัยที่ล้มนะครับที่เกี่ยวกัน อ่าเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับผมเห็นว่ามันผมเห็นว่าน่าจะล้มนะครับสุชัยล้ม นะครับ อ่าสุรชัยล้มนะครับตอนนี้แต่โล่ก็ยังนำอยู่นะครับตอนนี้โล่ยังนำอยู่ นะฉีกหนีมานะครับฉีกหนีมาปุ๊บตามด้วยเจ็ดสิบเจ็ด ตามด้วยเจ็ดสิบเจ็ดครับเจ็ดสิบเจ็ดขึ้นมาแล้วครับพยายามบี้อยู่นะครับไล่ไล่บี้อยู่
อาจารย์ลูกศิษย์แข่งบี้กันบอก
อ่ามาดูจุดนี้ครับโล่บานไหมบานอ่าเจ็ดเจ็ดขึ้นไปแล้วครับปิดช่องโหว่ให้กับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเสียบเข้าวงในนะครับ ปิดช่องโหว่ให้เจ็ดเจ็ดเสียบเสียบขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วปุ๊บ
โดนเรืออาจารย์แล้ว
เอามาปุ๊บปิดวงในเลยทีนี้โล่ขึ้นไม่ได้ครับอ่าพยายามอาจจะเจ็ดหนีก่อนนะครับหนีก่อน